เวเฟอร์
เวเฟอร์เนื่องจากว่ามันบางมันแคบแล้วก็ไม่มีรูหน้าแปลน
อ่าอ่า อ๋อแสดงว่าลิ้นมันเปิดไม่พอ
มันเสียบระหว่างรูหน้าแปลนเลย ไม่ใช่
ถ้าลิ้นเดียวไม่พอใช่ไหมประโยชน์มัน
ไม่
ไม่เกี่ยว
ไม่แน่ใจไม่เกี่ยวขึ้นอยู่กับพื้นที่ติดตั้งขึ้นอยู่กับความนุ่ม
ใช่ไหมถ้า อ๋อ
ความนุ่ม
ถ้ามันลิ้นเดียวเนี่ยมันใช้พื้นที่ยาวเป็นไปได้ไหม
ของมัน มันอาจใช้พื้นที่ยาวหรือมันก็มีแบบที่คับแคบก็มี
อ่าอ่าอ่าอ๋อ
อ่า คือพื้นที่ติดตั้งแล้วแต่พื้นที่ติดตั้งของผมว่า
ไอ้นี่สองลิ้น
อันนี้สองลิ้น
ประโยชน์มันคืออะไร
ผมว่าเรื่องความ smooth เรื่องความนิ่มมากกว่า
ความนิ่มของน้ำเหรอ
ความนิ่มในความนิ่มเวลามันเปิดปิดอะเวลามันปิดตอนกระแทกนะ
แรง อ่าอ่าอ่า
ถ้าเกิดว่าแบบ water hammer ที่น้ำมันย้อนมาตัวนี้จะกันไม่ให้ไปที่ปั๊ม
อ่าอ่า สองลิ้นดีกว่าหรือลิ้นเดียวดีกว่า ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจขึ้นอยู่กับเคสมากกว่าผมว่า
โอเคโอเค อ่าอ่าไอ้ตัวนี้สองลิ้น
แต่ปัญหาตัวนี้คือ
ไอ้ตัวนู้นลิ้นเดียว
เวลาตัวนี้มันเป็นสปริงถ้าสปริงขาดอะ เราก็ต้องต่อซ่อมแต่บางทีมันหาสปริงตัวนี้ไม่ได้
ไอ้ตัวนี้ปัญหาอีกแล้วใช่ไหม
ใช่เนี่ยสปริงขาดนี้แล้วทีเนี้ยมันก็จะไม่
แสดงว่าสองลิ้นนี่มีปัญหามากกว่า
มันก็จะเปิดค้าง
ทีนี้ลำบากเลย
เออ